สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเซ็นสัญญาบินนะคะ ไปทำงานประเทศไต้หวันนะคะ หลังจากคลิปวิดีโอที่ผ่านมาของเราจะเป็นการยื่นวีซ่านะคะ ในการเซ็นสัญญาบินนะคะ ลงมาบินเราจะได้เดินทางลงมาก่อนล่วงหน้า สาม วัน วันนี้จะเป็นการเซ็นเอกสารรับทราบว่าเราบินไปทำงานชื่อบริษัทอะไร อยู่เขตไหน อยู่ตำแหน่งไหน แล้วก็สัญญาจ้างกี่ปี หลังจากนั้นนะคะ ในวันถัดไปก็คือจะเป็นการอบรมที่กรมแรงงานที่ดินแดงนะคะตั้งแต่เช้าเลยจนถึงเที่ยงอบรมครึ่งวัน แล้วก็หลังจากเสร็จแล้วเราก็กลับมาพักที่บริษัท บริษัทเราจะมีที่พักให้ฟรีนะคะ อนอนห้องแอร์ ส่วนเวลาบินก็จะมีตารางให้แต่ละคนว่าใครบินกี่โมง ก็คือจะต้องไปเช็คอินก่อนนะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่ไปส่งที่สนามบิน พาไปรายงานตัวนะคะ ที่ด่านตรวจคนหางานนะคะ ที่สุวรรณภูมิ แต่ถ้าคนไหนบินที่ดอนเมือง เราก็ไปรายงานตัวที่ดอนเมืองนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะได้ไฟบินเวลาไหน ส่วนมากจะเป็นบินไฟกลางคืน หลังจากที่บินไปถึงไต้หวันแล้วนะคะ ก็จะมีล่ามหรือเอเย่นเจ้าหน้าที่ของแต่ละบริษัทนะคะ มารับนะคะ มารับทุกคนเพื่อเข้าไปในโรงงาน บางโรงงานหรือบางไซต์งานเขาก็จะพาไปตรวจโรคเลย แต่บางที่เขาจะพาให้ไปรออยู่อีกจุดนัดหมายนึงเขาถึงจะมารับที่หลัง ซึ่งแล้วแต่ความสะดวกของนายจ้างนะคะสำหรับคนไหนที่สนใจนะคะ บริษัทเปิดจันทร์ถึงศุกร์ติดต่อพี่อยู่ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า บริษัทเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ